นางงามจักรวาลคนแรกในประวัติศาสตร์ไทย ปุ๊ก อาภัสรา หงสกุลวัย เจ็ดสิบ ปี ได้รับเลือกให้เป็นดาวดวงที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ประทับรอยมือรอยเท้าเป็นอมตะนุสรณ์ ณ ลานดาราหอภาพยนตร์ องค์การมหาชน โดยในงานนี้นะคะก็มีลูกชายสุดที่รักป๊อก-ภัสสรกร และว่าที่ลูกสะใภ้มาร์กี้ราศรี รวมถึงแฟนคลับสมัยตั้งแต่เป็นนางงามนับร้อยคนแห่มาให้กำลังใจกันเพียบ ทำเอานางงามรุ่นใหญ่ถึงกับเอ่ยปากว่าเป็นปลื้มสุดๆ แต่พอถูกถามถึงข่าวดีของลูกชายและแฟนสาว คุณแม่ปุ๊กยิ้มก่อนเปิดใจว่านี่คือเรื่องราวดีๆที่ทำให้มีความสุขแบบคูณสองเลยละค่ะ
ก็รู้สึกยินดีนะคะ ยินดีเป็นอย่างมากที่ว่าลูก ลูกทั้งสองคนก็จะมีความสุข ก็รู้สึกยินดีค่ะ ฤกษ์เร็วทันใจเหรอคะ
มันรวดเร็วมาก
อ๋อ ก็ ก็เพื่อให้ ให้ทันใจคู่บ่าวสาวไงคะ
เออ ถูกใจว่าที่ลูกสะใภ้คนนี้ยังไงบ้าง
<chuckles> อ๋อ น่ารักมากค่ะ แล้วก็เป็นคนขยันขันแข็งในการทำงานนะคะ โดยเฉพาะ ถ้าลูกมีความสุข เราก็มีความสุข อยากจะเห็นลูกมีความสุขนะคะ น่ารักมากค่ะ
อยากอุ้มหลานไหมคะ
แหม แน่นอนค่ะ <chuckles> ต้องอยากอุ้มอยู่แล้วค่ะ
มีเร่งๆลูกเราไหมคะ
อะไรนะคะ
แต่งปุ๊บให้มีลูกปั๊บนี่ได้บอกไหมคะ
อืม ก็เร่ง ก็ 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 ก็เร่งในใจลึก ๆ หน่อย
หลายคนลุ้นถึงเรื่องของสินสอดว่าจะพันล้านอีกหลายคนลุ้นไหมคะ
อ๋อ สินสอดเหรอคะ อ๋อ เรื่องสินสอดมีค่ะ มีนะคะ เอ่อ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันถึงเรื่องนี้เลยค่ะ ค่ะ ต้องไปนะคะ คุยกันก่อนค่ะ
ทุ่มเต็ม
ทุ่มเต็มที่ไหมคะ
แหม ทุ่มใจเต็มที่อยู่แล้วนะคะ อ่าอันนี้นี่
โดยงานนี้สาวมาร์กี้และหนุ่มป๊อกยังเผยถึงความคืบหน้าการเตรียมงานวิวาห์ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ว่ายังคงไม่อยากรีบร้อนแล้วก็กดดันตัวเอง ขอเตรียมตัวไปเรื่อยๆ เพื่อให้ทุกอย่างออกมาดีและอยู่บนพื้นฐานของความสุขของทั้งคู่ค่ะ